มาดูข่าวกีฬากันบ้างค่ะ
กรมค่ะ
ทางด้านกรมพละศึกษานะคะ ได้ร่วมกับการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครราชสีมา ได้จัดพิธีเปิดการอบรมอาสาสมัครกีฬาและผู้นำการออกกำลังกายหรือว่า อสก รุ่นที่หนึ่ง เพื่อส่งเสริมให้คนไทยนั้นหันมาออกกำลังกาย แล้วก็มาเล่นกีฬานันทนาการเป็นวิถีชีวิตเพื่อสุขภาพที่ยั่งยืนค่ะ โดยที่ห้องประชุมแกลนบอลลูน โรงแรมสีมาธานีนะคะ ก็ได้มีพิธีเปิดการอบรมอาสาสมัครกีฬาและผู้นำการออกกำลังกายหรือว่า อสก รุ่นที่หนึ่ง โดยดรสันติป่าหวาย อธิบดีกรมพละศึกษา ได้เป็นประธานปิดการอบรม เปิดการอบรมนะคะ พร้อมด้วย ดรจิราธิวัฒน์มโนวัน ผู้อำนวยการกลุ่มพนักพัฒนานักบริหารการกีฬา นายธนิตจิตละไมนักท่องท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครราชสีมา นายชดาลมวงด้วง ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทย จังหวัดนครราชสีมา นายสมปองจันทรี ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทย จังหวัดบุรีรัมย์ รวมไปถึงวิทยากรและอาสาสมัครกีฬา และผู้นำการออกกำลังกายหรือว่า อสก รุ่นที่หนึ่ง จำนวน สองร้อย คน ที่เข้าร่วมในพิธีปิดการอบรมครั้งนี้ค่ะ
โดยจังหวัดนครราชสีมาถือเป็นจังหวัดนำร่องในการจัดการอบรมสำหรับการอบรมในครั้งนี้เป็นผู้ที่เข้าร่วมอบรมนะคะเป็นทั้งหมดรุ่นที่ห้าค่ะซึ่งในรุ่นที่หนึ่งนะคะมีผู้เข้าร่วมการอบรมทั้งหมดสองร้อยคนมาจากสามอำเภอได้แก่อำเภอเมืองนครราชสีมามียี่สิบเอ็ดตำบลอำเภอขามทะเลสอมีทั้งหมดห้าตำบลและอำเภอเทพารักษ์ทั้งหมดสี่ตำบลโดยในรุ่นแรกจะทำการอบรมในระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด มิถุนายนนี้ค่ะ
ครับต้องต้องกราบเรียนว่าเป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับที่มอบหมายให้กรมศึกษา ดำเนินการเรื่องอาสาสมัครกีฬาและผู้นำการออกกำลังกายให้ครบทุกหมู่บ้านทั่วประเทศซึ่งมีทั้งหมด เจ็ดหมื่นห้าพันสามสิบสอง หมู่บ้านซึ่งกรมรักษาเองเนี่ยได้ดำเนินการมาแล้วประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน หมู่บ้านแล้วก็ สิ้นสุดไปช่วงก่อนโควิดนะครับพอหลังโควิดมาผมต้องกราบเรียนว่าผมต้องกราบขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาท่านวิเชียรนะครับที่ท่าน เมตตาให้กรมรักษาเข้ามา จัดกิจกรรมอบรมให้เป็นรุ่นแรกหลังจากโควิดแล้วนครราชสีมาเนี่ยจะเป็นรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกนะครับซึ่งเราจะมาจัดที่จังหวัดนครราชสีมาจำนวนห้ารุ่นเราจะมีบุคลากรคืออาสาสมัครกีฬาและผู้นำการออกกำลังกายเนี่ยเพิ่มมาอีก หนึ่งพัน คน คนกลุ่มนี้เองครับที่จะไปส่งเสริมให้คนพี่น้องประชาชนเด็ก ผู้ใหญ่นะครับทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยเนี่ยในหมู่บ้านในชุมชนได้เล่นกีฬาออกกำลังกายซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเป็นหน้าที่ของกรมรักษาจะต้องให้องค์ความรู้นะครับให้แนวคิดแนวทางให้กับอสกเพื่อเขาเหล่านี้จะต้องลงไปสู่ชุมชนลงสู่หมู่บ้านให้ไปนำพี่น้องประชาชน เด็กต่างๆในหมู่บ้านในชุมชนเนี่ยเล่นกีฬาออกกำลังกายห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ นอกจากนั้นแล้วทำยังไงนะครับ เราก็มีงบประมาณส่วนหนึ่งนะครับที่จะให้อสกกลุ่มนี้ลงไปทำกิจกรรมในชุมชนในหมู่บ้าน ซึ่งโครงการต่างๆก็สามารถนำเสนอเข้ามาที่กรมรักษาได้โดยผ่านทางท่านท่องเที่ยวกีฬาจังหวัดขึ้นมาที่กรมรักษาเพื่อจะพิจารณาให้งบประมาณในการสนับสนุนการจัดกิจกรรมต่อไป แล้วผมหวังว่า จังหวัดนครราชสีมาจะเป็นต้นแบบของประเทศไทย ที่จะนำอสกเข้าไปลงสู่ชุมชน ให้พี่น้องประชาชน คนไทยในหมู่บ้านในชุมชนของจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ ห่างจากโรคภัยเดินหน้าเข้าสนามกีฬาและจะหันหลังให้กับโรงพยาบาลครับ
ทั้งนี้นะคะกรมพลศึกษาโดยสถาบันพัฒนาบุคลากรการพลศึกษาและกีฬาได้ร่วมกับการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะจัดอบรมอาสาสมัครกีฬาและผู้นำการออกกำลังกายในครั้งนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะส่งเสริมให้คนไทยนั้นได้หันมาออกกำลังกายเล่นกีฬาและนันทนาการเป็นวิถีชีวิตเพื่อสุขภาพที่ยั่งยืนค่ะซึ่งก็ได้มีการวางแนวทางในการสร้างเครือข่ายและบูรณาการด้านการออกกำลังกายส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรด้านกีฬาและนันทนาการอย่างเป็นระบบและมีมาตรฐานนำความรู้ที่ได้ไปเผยแพร่ยังชุมชนต่างๆให้เข้าถึงได้ง่ายที่สุดค่ะ
วันนี้โอ้โหได้ความรู้ดีมากคือบ้านผมเป็นเรียกว่าเป็นจุดศูนย์รวมของการเล่นกีฬา ได้รับการอบรมครั้งนี้มีทั้งความรู้แล้วก็ สิ่งต่างๆในด้านของวิทยาศาสตร์การกีฬาแล้วก็การ warm up อะไรต่างๆผมว่าครั้งนี้ ดีมาก นะครับ แล้วก็ทุกคนที่เข้ารับการอบรมเนี่ยก็สนุกสนานในการอบรม แล้วก็นำไปปรับใช้ในชุมชนของเอ่อในในในแต่ละชุมชนของ แต่ละคน จะ ดีขึ้น แน่นอนครับหนึ่งการออกกำลังกายแล้วก็กีฬาเนี่ย มันทำให้ ร่างกายมันแข็งแรงขึ้นมีภูมิขึ้นจะนำไปปรับและประยุกต์ใช้ในแต่ละด้านของกีฬาและการออกกำลังกายให้ชุมชนได้พัฒนาขึ้นอีกก้าวหนึ่ง
ทั้งนี้ผู้ที่ผ่านการอบรมอาสาสมัครกีฬาและผู้นำการออกกำลังกาย จะต้องนำความรู้ที่ได้รับจากการอบรม ไปถ่ายทอดความรู้ความเข้าใจ และสร้างจิตสำนึกให้กับประชาชนได้เห็นความสำคัญของการออกกำลังกาย ผ่านกิจกรรมต่างๆในชุมชน ซึ่งทางกรมพลศึกษาจะได้ร่วมกับท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครราชสีมา วางโปรแกรมและจัดกิจกรรมให้กับประชาชน ได้มีส่วนร่วมในการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ อันจะเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลได้เป็นอย่างดี